สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเจอไหมคะกับ message เอ่อโรคจิตแล้วก็โทรศัพท์โรคจิตอะค่ะแล้วก็ วันนี้เลยนะคะตอนตีสี่อะค่ะชื่นก็ได้เจอโทรศัพท์โรคจิตนะคะโทรมาค่ะเสร็จแล้วชื่นก็ฟังแล้วก็โอเคแล้วรู้แล้วว่าโทรศัพท์โรคจิตใช่ไหมคะ แล้วชื่นก็เลยวางไปค่ะแล้วหลังจากนั้นสองนาทีนะคะก็โทรกลับมาใหม่ค่ะ แล้วชื่นก็ วางค่ะแล้วก็ save ไว้นะคะว่าโรคจิตแล้วก็บล็อกเลยค่ะ แล้วไม่ว่าจะเป็น message หรือว่าโทรศัพท์โรคจิต หรือ message โรคจิตอะค่ะ ก็คือให้พวกให้เพื่อนๆทุกคนนะคะอย่าไปใส่ใจค่ะแล้วก็ไม่ต้องเอาใจไปผูกกับ ไอ้นั้นเลยนะคะก็คือเราวางเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับเขาเป็นอนุธาตุไปเลยนะคะและเราอย่าไปคิดกลัวหรือว่าหวาดระแวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพลังงานดีๆของเราอ่ะจะไม่ส่งต่อไปยัง คนที่ไม่หวังดีกับเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่แต่เราจะไม่แย่ในความรู้สึกนี้นะคะเราแค่บล็อกไปอะค่ะแล้วบางคนบอกว่าการบล็อกเนี่ยมันจะทำให้บล็อกหัวใจเราด้วยหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นะคะ ในสถานการณ์นี้ค่ะการที่เราบล็อกเนี่ยก็คือเรา cutting เลยค่ะคือตัดระบบวงจรแล้วก็ตัด สายสัมพันธ์ทุกชนิดเลยนะคะที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ พลังงานดีๆอะค่ะแล้วก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเพื่อนๆอย่ากลัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจก็แค่ไม่ไม่ต้องพูดโต้ตอบอะไรด้วยนะคะก็แค่วาง มันลงเองค่ะ แล้วทุกอย่างก็กลับมาในสู่สภาวะที่ดีงามกับใจเรา love love นะคะทุกคน